สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเมนูครับผม เสนอเมนูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ยำกบนั่นเองครับพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้เนาะครับเนาะ เป็นหอมรวมหอมแดงครับผม เป็นพริกที่เราตำไว้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นกบที่เราย่างแล้วก็เรามาต้มอีกเทื่อหนึ่งครับ ฉีกเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วครับผม วัตถุดิบก็คือยำใส่มะม่วงนั่นเองครับผม พี่น้อง ไฮไลท์ของมันครับผมว่าสิแซ่บบ่ครับผม หน้าตาสิออกมาเป็นตากินบ่ครับผมพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม พาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวช่วงแลงๆเนาะครับเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเข้าครัวคือเก่าครับผมพี่น้อง เลิกจากงานจากการมาก็เข้าครัวคือเก่าครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ครอบครัวกินเนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ คนใดที่กำลังเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเนาะครับเนาะพี่น้อง ใช้แรงงานทุกๆคนครับผม สู้ๆครับ มาครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ค้างหม้อเลยครับ บ่แม่นค้างหม้อเฮ็ดหยังเด้ครับ สิคลุกเคล้าใส่หม้อครับผม สิคนใส่หม้อครับผม เพราะว่าเนื้อกบมันก็อาจจะหลายเนาะ เป็นถ้วยครับผม ใส่หอมรวมลงไปครับผมพี่น้อง ใส่หมากม่วงเข้าไปครับ หมากม่วงที่เราขูดไว้ หัวข้าวคั่วหัวหอมครับผม ใส่รวมลงไปครับผม นี่คือสูตรบ่มีการตายโตเด้อครับเด้อ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ใส่ชูรสเข้าไปครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย เบิ่งครับพี่น้อง คนโคเลโคเลครับผม ให้เนื้อกบมันเข้ากันกับเครื่องวัตถุดิบเนาะครับเนาะ หมากม่วงครับผมที่เรายำ แต่ผมขูดเอาครับผม ผมฟ้าวครับผมพี่น้อง ถ้าเราสับมันสิดีกว่านี้ครับผมพี่น้อง เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้เด้อครับพี่น้อง อาหารอีสานครับผม หลายๆคนอาจจะบ่กินก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ สำหรับผมก็เมนูที่มักครับผม คนโคเลโคเลครับผม ซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาหารอีสานครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยกนิ้วให้พี่ให้น้องเบิ่งพร้อมครับผม ยกหม้อคนเลยครับ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีเนาะครับพี่น้อง มีเวลาว่างๆเฮ็ดกินเด้อครับ เบิ่งครับ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งครับ เป็นตากินอยู่บ่น้อครับเนาะ ของแซ่บขึ้นกับผู้มักคือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะพี่น้อง เบิ่งครับหน้าตาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง